มีข่าวมาคุณผู้ฟังครับนะฮะปิดตำนานฉลองภักดีวิจิตร ศิลปินแห่งชาติครับเจ้าพ่อหนังแอ๊กชั่นเมืองไทยเสียชีวิตอย่างสงบสิริอายุ เก้าสิบสาม ปี วันนี้นะครับ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสบเรียนายประสบเรียงเงินอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเปิดเผยนะครับว่าทางวสทขออภัยสวทโดยกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมได้รับการประสานงานจากทางคุณบุญจิราตรีริยะนะฮะภักดีวิจิตรวงเล็บนะลูกสาวของนายบุญฉลองภักดีวิจิตรครับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้กำกับแล้วก็ผู้สร้างภาพยนตร์และละครโทรทัศน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่า นายบุญฉลองภักดีวิจิตรนะถึงแก่กรรมอย่างสงบครับณโรงพยาบาลรามาธิบดีเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยขณะนี้กำลังรอผลการวินิจฉัยถึงการ การถึงแก่กรรมอย่างเป็นทางการนะซึ่งทางด้านของสวทก็แจ้งกำหนดการพิธีรดน้ำศพและกำหนดการสวดพระอภิธรรมในลำดับต่อไปเมื่อทราบข้อมูลจากทายาทแล้วทั้งนี้ศิลปินแห่งชาติที่เสียชีวิตนะจะได้รับสวัสดิการการช่วยเหลือตามกระทรวง กำหนดนะฮะสาขาตามกระทรวงกำหนดสาขาคุณสมบัติหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการคัดเลือกแล้วก็ประโยชน์ตอบแทนของศิลปินแห่งชาติดังนี้ครับเงินช่วยเหลือเมื่อเสียชีวิตจำนวน สองหมื่น บาทค่าเครื่องเคารพศพจำนวน สามพัน บาทเงินค่าจัดพิมพ์หนังสือเผยแพร่ผลงานจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับประวัติของ นายฉลองภักดีวิจิตรนะฮะเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับที่กรุงเทพมหานครสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามแล้วก็ระดับเตรียมอุดมศึกษาปีที่สองจากโรงเรียนอำนวยศิลป์ ทางด้านของอาฉลองเริ่มเห็นการทำงานด้านภาพยนตร์ของครอบครัวตั้งแต่อายุ ห้า ขวบนะครับเริ่มด้วยการเป็นตากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ตั้งแต่อายุสิบตั้งแต่ยุค สิบหก มม จนถึง สามสิบห้า มม นะฮะให้กับผู้สร้างภาพยนตร์หลายรายและภาพยนตร์ที่คุณอาฉลองภักดีวิจิตรแสดงฝีมือกำกับการแสดงเป็นเรื่องแรกก็คือเจ้าอินทรีโดยใช้นามว่าดัชนีนะครับสำหรับฉลองภักดีวิจิตรครับเพิ่งได้รับการจารึกลงกินเนสกินเนสบุ๊กนะฮะว่าเป็นผู้กำกับชายคนแรกของโลกที่มีอายุมากที่สุดก็คือ เก้าสิบสอง ปีกำกับหนังมามากมายครับอย่างเช่นเรื่องระยะนะฮะดาวคนละดวงอังกอร์หนึ่งทองห้าล่าสุดขอบฟ้าฝนใต้มามาทดออังกอร์สองเหล็กไหลฝนเหนือเลือดเจ้าพระยาชุมแพนะครับแล้วก็ทองเก้าแล้วก็อีกหลายๆเรื่องทีเดียวนะครับที่
อืม
อาฉลองได้มีการกำกับหนังนะครับโดยแต่ละเรื่องครับก็จะเดินเรื่องเป็นละครแอคชั่น
อื
นะครับ
ม
ฉายาที่เราคุ้นๆก็คือ อ่า
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
ใช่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 
พี่ตั้มใช่เลยนะ ของอาฉลองอะนะฮะ
นะครับ ครับด้วยวัย
เก้าสิบสามปีเนาะอืม
เก้าสิบสามปี นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาฉลองด้วยนะครับ
ครับ